สวัสดีครับวันนี้นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับเฮากะพาทีมงานเฮานะครับ ขึ้นมาทางพี่ละครับผม จังหวัดเลยนะครับผม นะครับถนนเส้นนี้ไปภูหลวงได้นะครับแล้วก็ เขตพื้นที่นี้เป็นอำเภอ วังสะพุงนะครับผมตัวนี้ก็นะครับ มาติดสามสิบหกแรงนะครับคีบอ้อยนะครับแล้วก็บวกถังทวง พวกเราไว้เนี่ยเออละ เอาจอข้างในรถได้เขาขึ้นรถ ครับตัวนี้ก็เป็นนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ไอ้หา เก็บหกโมงแรงนะพี่น้องนะครับ รถน้อยนะครับสามสิบหกแรงนะครับมันนี่ นะครับกันก็อยู่แต่โน้นก็สิขนของลงมาเอาแหละตัวนี้เป็นสามสิบหกแรงนะครับ มาพร้อมกับถังถ่วงนะครับถังถ่วงบวก คีบอ้อยนะครับผมตัวนี้ เอาโลมาเลยจุดๆนี่ละจอดแอบแอบนี่ละ นะครับเขาจะติดตามเบิ่งพี่น้อง นะครับบรรยากาศดีนะครับภูหลวงวังสะพุงนะครับแถมฝนตกไปหมาดๆนะครับ ฮะ ลงมาได้ เขาถามเอา มันสันดิเนี่ยรถตู้พอได้ลงได้ นี่ครับสนไป มันก็อยู่เอานี่แหม่อยู่เอา อย่าเฝ้าดับเครื่องอย่าเฝ้าดับเครื่อง เออ มืออื่นล่ะสู้ไปเฮ็ดซอยกันรถมืออื่นนะ นะครับคอยจะเบิ่งนะครับเด้อ ทั้งช่วงบอกนะครับคีบก็อย่าบ่หลายนะครับเด้อหลังจากมาฮอดแล้วก็ขนของลง แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกัน นะครับการเลียเชื่อมตัวดึง นะครับ ความหงายแล้วก็เดินสายนาฬิกาจบนะครับติดสติกเกอร์แล้วก็ลอง test ระบบน้ำมันนะครับผมจุดรั่วซึมต่างๆนะครับ นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับผม พอมีทุนกะนะครับ อยากได้ปั๊มนอกไปใช้งานกะนะครับมีนะครับเด้อ หรือว่าผู้ใดนะครับบ่หลายกะเอาแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจปั๊มนอกนะครับกะ นะครับมีบริการให้นะครับผมเพิ่มเงินบ่กี่หมื่นนะครับผมก็ได้ ปั๊มนอกไปใส่สำหรับคนที่มีทุนหลายนะครับเด้อ นะครับแต่ว่าส่วนมากอะนี่แหละที่ผมผมเห็นนะครับแต่ถ้าใครสนใจปั๊มนอกนะครับก็มีบริการให้นะครับ นะครับได้ทุกสเต็ปเลยพี่น้องนะครับ โอ้ขึ้นแล้วเด่นขึ้นฟอแล้วตอนนี้โอ้ของแท้ว่ะเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ ของแท้เลยแสดงว่าเริ่มได้ทีแล้วเบิ่งทรง อืมได้ได้ได้หลายโบกแล้วพี่น้อง นะครับกองทัพเดินเดินเดินด้วยท้องมาท่านว่า อืม <laughs> นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับทุกคนก็ให้การต้อนรับดีเบิดแหละครับพี่น้อง นะครับ ทั้งใหม่และเก่าแล้วครับก็ เพิ่นก็นะครับเสียใจในฝีมือเฮาเพิ่นก็สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม บ่ว่าจะสิเป็นแนวยกมันทั้งคีบอ้อยทั้งผานขุดทั้งโอ๊ยจักอีหยังเป็นอย่างเนี้ยพี่น้อง ก็ได้ส่งตลอดเรื่อยๆนะครับผม จะไปยังที่แหละพี่น้องนะครับ รอบต่อไปนะครับ ไปอยู่ที่นะครับ ผมอำนาจเจริญนะครับ อำเภอปทุมราชนะครับ แนวหยกมันนะครับ ผมลูกค้าเก่าตั้งแต่สามสี่ปีขึ้นหลังเพิ่นโทรมาสั่งเมื่อวานนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกค้าเก่าอีกอยู่ที่บ้านดงดิบนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แนวหยกมันด้วยกันสองคันนะครับ รอบต่อจากนี้นะครับ มือฮื้อนะครับเด้อ นะครับ สองคันนะครับ เสร็จจากหันนะครับ จะไปเติมหัวคีบอ้อยเล็กนะครับ ให้ เอฟ ซี เก่าเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่อำเภอ นะครับ เทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ อันนั้นเป็นหัวคีบน้อยแบบผมหงายบ่ได้นะครับ เราก็สิไล่ส่งทั้ง พี่ละทั้งอันจังหวัดเลยทั้ง ไอ อุดรกันต่ออีกนะครับ ผมอุดรต้นเดือนกับมีนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ อยู่ที่อำเภออหย่างบุนี่จำบ่ได้นะครับต้องไปเบิ่งกระดานอีกทีนึงครับ เอาค่อยติดตามเบิ่งตอนรีวิวเช็คน้ำมันกันอีกนะทีนึงตอนนี้กำลังนะครับเช็คระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับเด้อ เดี๋ยวถังถ่วงใส่ก่อน เดี๋ยวถังถ่วงใส่ก่อนนะครับไอ้แล้วเอาถังถ่วงน้ำนะครับ เบรกล็อกล้อไว้ ล็อกล้อไว้เอาถังถ่วง เพื่อ นะครับ นี่ก็สามสิบหกแรงนะครับ ถังถ่วง มาหนักดอกสองคนได้ดอก นะครับ จมหูจมหูเออ ถังถ่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ แปดพันห้าร้อยบาทนะครับผมตัวนี้ ใส่เนี่ยหนักบ่ขาดหรอกครับสามถึงสี่ร้อยโลนะครับตัวนี้ นะครับ ใส่ถังถ่วงให้พร้อม ตัวนี้นะครับแยกขายต่างหากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับไข่เฮานะครับ ขายอยู่ประมาณนี้พี่น้องนะครับผม ราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องคีบก็เหมือนเดิมนะครับนนท์ เคเบิลไทไม่รัดเลยอ่ะ สองเส้นสองเส้น นะครับแถวกระสิบลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยเลยว่าเป็นงานครอบครัวนะครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดมางานหนักๆงาน ลุยๆอย่างน้อยกะ แนะนำให้ใส่คีบใหญ่เลยนะครับผมคีบแบบ มันๆจังน้อยนะครับราคาหลายหลายแสนนะครับ นั่นแหละแต่ว่านี่ค่ะเน้นผู้ใดมีรถคันเดียวนะครับพี่น้อง ผู้ใดต้นทุนบ่หลายเอาแบบเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ก็คือสองสามร้อยโลนะครับ สิบถึงยี่สิบมัดนะครับหรือว่ากองพอประมาณนะครับ นะครับผมจะเน้นลักษณะแบบนี้นะครับงานผม อันนี้ผมบอกไปก่อนถ้าผู้ใดมักลุยๆผมบ่แนะนำให้นะครับ นะครับเพราะว่ากะ บางคนเห็นว่ามันคีบได้ พี่น้องก็นำอย่างเดียวมันบ่แม่นนะครับเบิ่งโครงสร้างของเขามันที่เป็นราคาแบบ เกษตรกรนะครับงานบ่ บ่ได้ลุยนะครับ กะแต่ว่ากะคีบได้นะครับเพราะประมาณนะครับเด้อ นะครับแต่ผู้ใดมักงานลุยแนะนำให้นะครับ ของที่มันราคาไอ้ใหญ่ๆแพงๆเลยนะครับผม อันนี้คือสายลุยนะครับแต่อันนี้สายประหยัดสาย สายเกษตรกร นะครับบ้านๆเฮาแบบ นะครับรักไอ้ต้นทุนบ่หลายจังซี่ก็สามารถ ออกคีบได้จังซี่นะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับ อืมแต่ว่ากะมันก็บ่น้อยหน้าเขาดอกกะ กะพอใส่พอฟังนะพี่น้องเนาะบ่ง่ายโลดนะครับ กะสมัยก่อนกะบ้านเฮาก็แบกเอาก็ยังว่าได้เร็วอยู่แต่อันนี้ก็สิได้เร็วกว่าเฮาแบกพุ่นละนะครับ นะครับสิบถึงยี่สิบไอ้มัดนะครับ หรือกองพอประมาณนะครับสองถึงสามร้อยนะครับ ได้หรือสี่ร้อยโลนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางนั้นที่นั่นพี่น้องก็ต้องเบิ่งเอานะครับ นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ผมผมนะครับ ระบบกระบอก control นะครับสายไฮดรอลิกรั่วซึมนะครับ เคลมให้พี่น้องนะครับ โอเคพี่น้องเนาะบัดที่นี้นะครับ ผมกะสิพาพี่น้องเฮาไป เดินสายนะครับ จังหวัดนะครับอำนาจเจริญนะครับ ติดแนวยกมันนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดสองคันรวดนะครับ แล้วก็ที่ไปติดคีบอ้อยน้อย อยู่ที่นะครับชัยภูมิ อำเภอเทพสถิตนะครับ ลูกค้าเดิมนะครับเพิ่นมีแนวยกมัน อยู่แล้วเพิ่นอยากได้คีบอ้อยแบบผมหงายบ่ได้นะครับ เพิ่นก็ สั่งเฮามานะครับเพิ่นติดหลายปีแล้วล่ะ นะครับ เพิ่นก็เห็นเฮาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่นก็สั่งเฮาไปใส่แบบราคาประหยัดนะครับ นะครับ ก็คือเอาแบบครอบครัวเฮานั่นแหละ บ่ง่ายโลดนะครับ เอาเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่อ่า อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมในรอบต่อไปกันเลยนะครับ